ทำไมคนรวยถึงไม่โดนปรับเพราะขับรถ กลางคืนไฟหน้าสว่างแค่ไหนก็มองเห็นชัดเจน เพราะเขารู้ว่าเรากำลังขับรถอยู่ ย่อมจะรับโทรศัพท์เพื่อโทรออก มักจะเปิดไฟสูงในเวลากลางคืน สิ่งนี้ไม่ปลอดภัยและง่ายต่อการหักคะแนน คุณจึงยังคงรับโทรศัพท์ได้เมื่อต้องการขับรถและยังสามารถป้องกันไฟสูงได้อีกด้วย โพลาไรเซอร์ความละเอียดสูงแบบบลูทูธที่ใช้งานง่ายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ใช้การออกแบบแบบรวมของโพลาไรเซอร์ชุดหูฟังบลูทูธมาพร้อมกับหูฟังคุณภาพสูงขนาดเล็กสองชิ้น สามารถขยายและหมุนมุมได้อย่างอิสระและสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ในหนึ่งวินาที เอาไว้รับสายด้วยสัมผัสเดียวขณะขับรถนอกจากนี้ยังสามารถตัดได้ด้วยปุ่มเดียว ให้คุณขับขี่แบบแฮนด์ฟรี โพลาไรเซอร์ความละเอียดสูงในตัว ป้องกันแสงสะท้อนและป้องกันอาการวิงเวียนศีรษะระหว่างวัน ลานสายตาจะโปร่งใสและนุ่มนวลทันทีพกติดตัวไว้ยามเดินทางตอนกลางคืนป้องกันไฟสูงและป้องกันแสงจ้า พื้นผิวถนนมองเห็นได้ชัดเจนในสภาพอากาศที่มีฝนและหมอกดีไซน์แบบแนบหู ไม่ว่าคุณจะขับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถบรรทุกหรือรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กคุณก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า หล่อและ match ง่ายไม่ว่าอายุเท่าไหร่อ้วนหรือผอม ใช้ Android หัวเว่ยได้หมด ราคาถูกมากเราคือแหล่งผลิต คุณภาพดี